มาสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาชมสมเด็จทรงเจดีย์นะครับสมเด็จทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับ เป็นพระใช้ครับ
ถ้าเกิดจะใส่ลูกอมอย่างนี้ใส่ได้ที่ไหน
เป็นพระใช้นะครับ สภาพพระใช้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เนื้อหามวลสารก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังสวยนะครับมีเม็ดเขียวมี ก็คือมีมวลสารนะครับพระสภาพใช้นะครับเป็น เจดีย์วัดระฆังนะครับผม วันนี้จะลงสัก3คลิปนะครับจะลงสัก3คลิป3องค์นะครับจะลงสัก3คลิปนะครับ ลงในช่องทางของผมนะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องทาง YouTube นะครับ ดูให้ชอบดูให้รักดูให้สนใจนะครับ ทักมานะครับ ใครไม่ชอบใครดูไม่มันก็ผ่านได้นะครับ ประชาธิปไตยในการเล่นพระเครื่องนะครับ แต่จะบอกว่าแท้มันก็แพงนะครับ องค์นี้แท้อย่างนั้นองค์นี้แท้อย่างนี้ผมไม่เอานะครับผมให้ท่านดูเองท่านดูชอบก็ทักมานะครับ ชุดเบญจภาคีในตาใครตามันคุณดูแท้คุณสนใจนะครับคุณก็ทักมา โอ้โหมันแท้อย่างนั้นเนื้ออย่างนี้ อย่างนั้นมันผมไม่ถึงเก่งขนาดนั้นนะครับ ผมดูหยิบกล้องส่องชอบก็มาลงนะครับ ช่องทางของผมไม่เคยเช็คไม่เคยแห่กับเซียนคนไหนนะครับ หยิบกล้องส่องตามราคาซื้อมาขายไปนะครับมีกำไรก็ขายนะครับ มันเคยก็เคยสมัยก่อนเคยนะเช็คพระองค์ละ400ตามงานประกวดเนี่ยนะครับ ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับ บางองค์แท้แต่กรรมการไม่รับก็มีครับแต่ที่เก๊กรรมการไม่รับเนี่ยพอเข้าใจนะ ที่บอกว่ามันแท้เนี่ยพอเขาซื้อไปก็ลงหนังสือนะครับมีลงหนังสือนะครับ ก็ผ่านมือมาหลายองค์สมเด็จนะครับ ผ่านมือมาหลายองค์นะครับ ก็ดูให้ชอบดูให้เข้าใจนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับสโลแกนผมก็คือราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับแค่นั้นนะครับคุณชอบคุณต่อมาครับซื้อตามกำลังนะครับผม องค์นี้เนื้อมันจริงๆนะครับเนื้อมันจริงๆ สนใจก็ ID Line มานะครับ dit.18 นะครับ dit.18 นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ อย่างนี้นะผมชอบเนื้อโซนประมาณนี้ผมจะเล่นก็โซนคล้ายๆกันนะครับสังเกตดูนะครับแต่ผมอัดคลิปลงนะครับก็พระที่ผมชอบนะครับ ชอบก็ดูแท้อยู่ในสายตาตัวเองเนี่ยแท้อยู่กับผมนี่แหละครับผมดูแท้ผมก็ซื้อมาแค่นั้นเองนะครับ ผมอัดคลิปลงเผื่อเข้าตาใครสักคนที่ใจตรงกันคิดเหมือนกันนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ครับผมสวัสดีครับ